สรุปสูตรสมมูลประพจน์ที่สำคัญ และวิธีการทำโจทย์ของประพจน์ทำได้อย่างไร เดี๋ยวคลิปนี้เรามาทำไปพร้อมกันเลยครับ ประพจน์ที่สมมูลกันคือประพจน์ที่มีค่าความจริงเหมือนกันครับ หรือพูดง่ายๆเลยนะครับว่าเราเปลี่ยนรูปร่างของประพจน์ไปเนี่ยเป็นรูปแบบอื่นแล้ว แต่มีค่าความจริงที่เหมือนกันครับ ประพจน์นั้นน่ะก็จะสมมูลกันนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าประพจน์รูปแบบไหนที่สมมูลกันบ้าง พี่จะแบ่งเป็นหัวข้อหลักๆเนาะ อย่างแรกครับก็คือสมบัติการสลับที่ ถ้าประพจน์เนี่ยเชื่อมกันด้วยและหรือก็ต่อเมื่อเนี่ยเราสามารถสลับที่กันได้ครับ เอาหน้าขึ้นก่อนหรือหลังขึ้นก่อนก็ได้ P และ Q ก็เป็น Q และ P ลักษณะนี้ครับ ต่อไปครับคือสมบัติการเปลี่ยนกลุ่ม เช่นเดียวกันครับ ถ้าเชื่อมกันด้วยเครื่องหมาย และหรือก็ต่อเมื่อเนี่ยเราสามารถสลับกันได้ครับ เราจะทำคู่ไหนก่อนก็ได้เนาะ ทำที่ P กับ Q ก่อน หรือว่าทำที่ Q กับ R ก่อนก็ได้แล้วแต่เราครับ อันนี้คือสมบัติการเปลี่ยนกลุ่มเนาะ ต่อไปคือสมบัติการแจกแจงครับ สมบัติการแจกแจงเนี่ย ถ้าในวงเล็บเนี่ยประพจน์คั่นด้วยเครื่องหมาย และหรือเนี่ยเราสามารถแจกแจงเข้าไปได้ครับ ซึ่งการแจกแจงเนี่ยก็จะทำได้ทั้งหมด สาม รูปแบบครับ ก็คือ และหรือถ้าแล้วครับ แจกไปได้เลยเนาะ ถ้าในวงเล็บเนี่ยเป็นหรือใช่ไหมครับ เราก็แจกแจง P เข้าไปครับ กลายเป็น P และ Q ครับ หรือ P และ R ลักษณะนี้ครับ แจกแจงเข้าไปได้เลยเนาะ ถ้าแล้วก็เหมือนกันนะ P ถ้าแล้ววงเล็บ Q หรือ R เนี่ยเราก็สามารถแจกได้เป็น P ถ้าแล้ว Q หรือ P ถ้าแล้ว R ครับ แจกแจงได้ลักษณะนี้ โอเคเนาะ กลุ่มต่อไปครับคือกลุ่มสมบัติของคำว่าถ้าแล้ว ถ้าแล้วเนี่ยมันจะมีสมบัติหนึ่งที่ใช้บ่อยมากๆครับ คือ P ถ้าแล้ว Q เนี่ยจะสมมูลกับ not Q ถ้าแล้ว not P ครับ สังเกตดีๆเนาะ P กับ Q เนี่ยมันจะกลับที่กันแล้วก็เติม not นั่นเองครับ หรืออีกแบบหนึ่งคือ P ถ้าแล้ว Q เนี่ยจะสมมูลกับ not P หรือ Q ครับ อันนี้เป็น P กับ Q ตำแหน่งเดิมเนาะ เป็น not P หรือ Q แทนครับ เราจะใช้บ่อยที่สุดเลยนะ สามารถดอกจันไว้ได้เลยครับว่าอันนี้ใช้บ่อย ต่อไปครับก็คือสมบัติของก็ต่อเมื่อ ก็ต่อเมื่อเนี่ย P ก็ต่อเมื่อ Q จะสมมูลกับ P ถ้าแล้ว Q และก็ Q ถ้าแล้ว P ครับ อันนี้ก็น่าจำครับ ต่อไปครับสมบัติของนิเสธ ถ้าเราเจอนิเสธซ้อนกันสองอันครับ not ด้วย not P เนี่ยนิเสธมันจะตัดกันเองครับ กลายเป็น P ตัวเดียว ต่อไปครับ แล้วถ้าเรากระจายนิเสธเข้าไปในวงเล็บบ้างล่ะ ถ้าเรากระจายนิเสธเข้าไปที่วงเล็บนะครับ ทุกตัวจะต้องมี not ครับ รวมถึงคำเชื่อมด้วยนะครับ สังเกตเนาะ not P และ Q จะกลายเป็น not P หรือ not Q ครับ และจะเปลี่ยนเป็นหรือนะครับ ถ้าเราแจกแจงไปที่หรือแทนครับ not P หรือ Q เนี่ยจะกลายเป็น not P และ not Q ครับ หรือจะกลายเป็นและครับ ต่อไปถ้าเรากระจายที่ถ้าแล้วล่ะ อันนี้ต้องประยุกต์ความรู้นิดนึงครับ P ถ้าแล้ว Q เนี่ยมันจะสมบูรณ์กับ not P หรือ Q ถูกไหมครับ เช่นเดียวกันเนาะ ถ้าเราเติมนิเสธเข้าไปครับ not P ถ้าแล้ว Q เนี่ย จะสมมูลกับ not ด้วย not P หรือ Q ครับ เมื่อเรากระจายไปใช้ความรู้เมื่อกี้ครับ not not P ก็จะกลายเป็น P ครับ หรือเนี่ยต้องกลับไปเป็นและครับ แล้ว Q ก็จะกลายเป็น not Q เพราะฉะนั้นถ้าเรากระจาย not ลงไปใน P ถ้าแล้ว Q เนี่ยก็จะได้เป็น P และ not Q ครับ ลักษณะนี้ก็ต่อเมื่อเนี่ยก็จะพิเศษหน่อย เวลาเรากระจายนิเสธเข้าไปนะครับ มันจะเป็น not ของตัวใดตัวหนึ่งครับ เป็น not P ก็ต่อเมื่อ Q หรือ P ก็ต่อเมื่อ not Q ก็ได้อันไหนอันหนึ่งครับ ประมาณนี้นะครับ สมบัติที่สำคัญสำคัญของการสมมูลของประพจน์เนาะ มีด้วยกัน หก กลุ่มหลักๆครับ เดี๋ยวเราเอาไปลองใช้กันดูครับว่ามันจะใช้กันยังไง เรามาดูตัวอย่างกัน จงพิจารณาว่ารูปแบบของประพจน์ต่อไปนี้ สมมูลกับรูปแบบของประพจน์ในข้อใดครับ โจทย์เนี่ยให้ P ก็ต่อเมื่อ Q มาครับ เขาถามว่ามันสมมูลกับข้อกหรือข้อขครับ เราต้องเปลี่ยน P ถ้าแล้ว Q เนี่ยเป็นกหรือขให้ได้ครับ ข้อสังเกตแรกเนาะ ให้เราสังเกตว่ามันคั่นด้วยเครื่องหมายและครับ P ก็ต่อเมื่อ Q เนี่ยมีสูตรสมมูลของก็ต่อเมื่ออยู่หนึ่งสูตรนะครับจำได้ไหม มันจะสมมูลกับ P ถ้าแล้ว Q และกับ Q ถ้าแล้ว P ครับ อ่า ใครยังจำไม่ได้เนาะ สามารถกลับไปทวนกันก่อนได้นะครับ ตอนนี้เราคั่นด้วยเครื่องหมายและเหมือนกันแล้วนะครับ ต่อไปเราไปสังเกตเนาะ เราสังเกตที่ตัวหน้าครับ P ถ้าแล้ว Q เหมือนกันและ โอเค ข้างหลังเนี่ยเราต้องเปลี่ยนเป็น Q และ not P แสดงว่า Q ถ้าแล้ว P เนี่ยต้องเปลี่ยนครับ ถ้าแล้วเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนเป็นอะไรได้บ้างครับ ถ้าแล้วตัวที่ใช้บ่อยๆเลยก็คือ not หน้าหรือหลังครับ Q ถ้าแล้ว P ก็จะกลายเป็น not Q หรือ P ได้ครับ not Q หรือ P เนี่ยอ้าวแต่ว่าเบอร์หนึ่งเนี่ยมันไม่ใช่นะครับ มันกลายเป็น Q และ not P ครับ ไม่ได้ตรงกันกับเรานะครับ แต่มันดันไปตรงกับตัวขอไข่แทนครับ ขอไข่เนี่ยด้านหลังเป็น not Q หรือ P เนาะ แสดงว่าถ้าเราลองเปลี่ยนตัวหน้า P ถ้าแล้ว Q เนี่ยไปเหมือนกับตัวหน้าของขอไข่ทำได้ไหมจำสูตรถ้าแล้วอีกสูตรหนึ่งได้ไหมครับ หน้าถ้าแล้วหลังเนี่ยจะได้เท่ากับ not หลังถ้าแล้ว not หน้าครับ เพราะฉะนั้น P ถ้าแล้ว Q เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนเป็น not Q ถ้าแล้ว not P ได้ครับ เห็นไหมว่าพอเราเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ยตัวที่เราเปลี่ยนนะครับมันตรงกับขอไข่พอดีเป๊ะเลยครับ not Q ถ้าแล้ว not P และกับ not Q หรือ P ครับ แสดงว่าในข้อนี้จะสมมูลกับขอไข่ครับ ถ้าเราจำสูตรสมมูลได้ครับจำไม่ต้องเยอะก็ได้นะจำเป็นคอนเซปต์ของมันก็ได้ครับ เราพยายามแปลงไปเรื่อยๆเนาะจนกว่าจะตรงกับ choice ที่เรามีครับ เมื่อตรงแล้วก็เอาไปตอบข้อนั้นได้เลยครับ ข้อเดียวอาจจะยังไม่เห็นภาพ เดี๋ยวไปลองดูอีกข้อกันเนาะ ข้อที่สองครับ P ถ้าแล้ว Q ถ้าแล้ว R เหมือนเดิมเนาะ เดี๋ยวเรามาพิจารณา choice กันก่อนว่าเรามีอะไรบ้าง choice ทั้งคู่เนี่ยมันเชื่อมกันด้วยและครับ ถ้ามันเชื่อมกันด้วยและเนี่ยเรามีแต่ถ้าแล้วครับ เราต้องพยายามเปลี่ยนถ้าแล้วกันก่อนเนาะ ถ้าแล้วเนี่ยมันมีอันนึงที่ต้องจำให้ได้ขึ้นใจครับ หน้าถ้าแล้วหลังจะเท่ากับ not หน้าหรือหลังครับ พี่จะมองในวงเล็บเป็นหน้านะครับ จะได้เป็น P ถ้าแล้ว Q เนี่ยเติม not ไปที่ข้างหน้าครับ แล้วก็เป็นหรือหลังก็เป็นหรือ R ครับ เราสังเกตดีนะครับว่า R เนี่ยมันกระจายเข้าไปในวงเล็บทุกตัวเลยครับ ถ้าน้องๆยังจำได้นะครับ สมบัติการแจกแจงเนี่ยมันจะใช้ได้เป็นและกับหรือเท่านั้นครับ ตอนนี้เราเป็นถ้าแล้วครับ เราต้องเปลี่ยนถ้าแล้วอีกรอบหนึ่งครับ ถ้าแล้วก็ใช้อันเดิมไปเลยเนาะ เพราะว่ามันจะได้เปลี่ยนเป็นหรือกัน P ถ้าแล้ว Q เปลี่ยนเป็น not P หรือ Q ครับ เราก็จะใกล้จะแจกแจงได้แล้วนะครับ พี่กระจาย not เข้าไปหน่อยเนาะ not เนี่ยพอกระจายเข้าไปแล้วมันจะกลับกันหมดเลยเนาะ not P ก็จะกลายเป็น P ครับ หรือก็จะกลายเป็นและครับ Q ก็จะกลายเป็น not Q หรือ R ตอนนี้เรากระจาย R เข้าไปได้แล้วครับ เมื่อเรากระจาย R เข้าไปจะกลายเป็น P หรือ R และ not Q หรือ R ตอนนี้ใกล้มากแล้วครับ สังเกตดีๆนะว่า ตอนนี้เราได้และคั่นตรงกลางแล้วครับ เมื่อเราได้และคั่นตรงกลางแล้ว เราไปดูกันต่อครับ เราต้องทำอะไรต่อ ทั้งหมดเนี่ยมันคั่นด้วยถ้าแล้วถูกไหมครับ เราคั่นด้วยหรือกันหมดเลย เราต้องเปลี่ยนจากหรือเป็นถ้าแล้วกันก่อนครับ เปลี่ยนจากหรือเป็นถ้าแล้วเนี่ยก็ใช้ทฤษฎีเดิมอันเดิมของเราเลยเนาะ แค่กลับกันหน่อยครับ จากซ้ายไปขวาเนี่ยเราเปลี่ยนจากขวาไปซ้ายครับ not หน้าหรือหลังก็คือหน้าถ้าแล้วหลังครับ ก็หลังเนาะ not Q หรือ R เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเป็น Q ถ้าแล้ว R ได้ครับ อันหน้าจะดูยากนิดนึงครับ P หรือ R เนี่ยถ้าเราจะเปลี่ยนเป็นถ้าแล้วนะ น้องๆอาจจะเปลี่ยนเลยไม่ได้นะครับ ให้มองเหมือนพี่ก่อนเนาะ มันไม่มี not อยู่ข้างหน้าใช่ไหมครับ ใช้สมบัติการสมมูลอีกอันหนึ่งเนาะ ถ้าเรามีนิเสธซ้อนกันสองอันเนี่ย มันจะตัดกันได้พอดีใช่ไหมครับ P เนี่ยมันไม่มีนิเสธอยู่เลย แต่เราต้องการให้มันมีนิเสธอยู่ข้างหน้าเนี่ย เพื่อที่จะได้เข้าสู่ not หน้าหรือหลังใช่ไหม เราก็คิดว่ามันมีนิเสธสองอันก็ได้ครับ เหมือนว่าเรามองไม่เห็นมันอยู่เนาะ P เนี่ยพี่จะเขียนใหม่ครับ เป็น not วงเล็บ not P ครับ หรือ R not P หรือ R เนี่ย not หน้าหรือหลังสามารถเปลี่ยนเป็น P ถ้าแล้ว R ได้ครับ ยังเหลือนิเสธอยู่ตัวหนึ่งเนาะ และกับ Q ถ้าแล้ว R เห็นไหมครับว่าตอนนี้ not P ถ้าแล้ว R และกับ Q ถ้าแล้ว R มันตรงกับข้อกอไก่พอดีครับกอไก่ not P ถ้าแล้ว R และ Q หรือ R เหมือนกันเป๊ะๆเลยครับ แสดงว่าในข้อที่สองนี้จะสมมูลกับข้อกอไก่นั่นเองครับ เป็นคำตอบ เราจะสังเกตเห็นได้นะครับว่าที่เราใช้บ่อยจริงๆเนี่ยมันคืออันนี้ครับ ที่พี่บอกให้เราดอกจันไว้เนาะหน้าถ้าแล้วหลังก็คือ not หน้าหรือหลังนั่นเองครับ ที่เหลือก็เป็นการประยุกต์อันอื่นมาผสมนะครับ การแจกแจงเรื่องของนิเสธการกระจายนิเสธเข้าไปเนี่ยน้องๆก็ต้องฝึกทำกันเยอะๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไปกันอีกสักข้อเนาะ มาต่อกันที่ข้อที่สามครับ P ถ้าแล้ว R และ Q ถ้าแล้ว R ครับ choice ที่เรามีนะเราสังเกตดีๆนะครับ มีจุดที่สังเกตหลักๆอยู่สองอย่างนะที่ต้องดูเนาะถ้าแล้ว R เนี่ย R มันเหลือเพียงตัวเดียวครับ แต่ว่าโจทย์ของเราเนี่ยมี R อยู่สองที่ แสดงว่ายังไงเราต้องใช้สมบัติการแจกแจงนะครับ อีกอย่างที่ต้องสนใจครับก็คือตัวเชื่อมของเราเนี่ยและไม่มีแล้วนะครับ มันกลายเป็นหรือทั้งคู่เลย เราจะทำยังไงดีครับให้และหายไปแล้วก็กลายเป็นหรือพี่จะเป็นไอเดียให้กับน้องๆแล้วกันครับถ้าเป็นพี่เนาะพี่เจออย่างนี้ครับอย่างแรกเนี่ยพี่รู้เลยว่าต้องใช้สมบัติการแจกแจงแล้วก็ถ้าเราต้องการเครื่องหมายหรือเนี่ยมันทำได้วิธีหนึ่งถ้ายังจำได้ไหมหน้าถ้าแล้วหลังจะสมมูลกับ not หน้าหรือหลังครับการเปลี่ยนถ้าแล้วเป็นหรือเนี่ยเป็นโอกาสเดียวที่เราจะได้เครื่องหมายหรือกลับมานะครับ P ถ้าแล้ว R ก็จะกลายเป็น not P หรือ R ครับและเหมือนเดิมเนาะ Q ถ้าแล้ว R ก็จะกลายเป็น not Q หรือ R ครับต่อไปเราต้องการให้ R เลยเพียงตัวเดียวครับเราต้องใช้สมบัติการแจกแจงนะครับจำได้ไหมว่าถ้าเป็น P และ Q หรือ R เนี่ยมันจะสมมูลกับ P หรือ R และ Q หรือ R ถูกไหมครับเคสนี้ก็ใกล้เคียงกันครับเรามีหรือ R อยู่สองที่เนาะเราก็ดึงหรือ R โดยใช้สมบัติการแจกแจงนี่แหละครับมันจะเหลือกลายเป็น not P และ not Q หรือ R ครับตอนนี้นะสังเกตครับว่าเรามีหรือ R คล้ายกับขอไข่แล้วขอไข่เนี่ยอาจจะเป็นไปได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเนาะข้างหน้าครับมันเป็นและครับเราต้องการเปลี่ยนเป็นหรือทำยังไงได้บ้างครับถ้าเราจำได้เนาะเราเห็นไหมครับว่ามี not หรือว่านิเสธอยู่ข้างหน้าทั้งหมดเลยจำสมบัตินี้ได้ไหมครับนิเสธ p หรือ q เนี่ยมันจะสมมูลกับ not p และ not q ครับหมายความว่าถ้าเรากระจายนิเสธเข้าไปมันจะกลับกันหมดเนาะกลับกันถ้าเราดึงนิเสธออกไปบ้างล่ะครับดึงนิเสธออกไปข้างนอกตรงนี้จะเหลือ p ครับและเนี่ยจะกลับไปเป็นหรือครับแล้วด้านหลังก็จะเหลือ q หรือ r สังเกตนะว่าตอนนี้เรามีเหมือนกันแล้วครับก็คือ not p หรือ q ครับเหมือนกับโจทย์ทั้งสองอันเลยแล้วก็ตอนนี้ตรงหมดแล้วนะครับเห็นที่ขอไข่ไหม not p หรือ q ทั้งหมดหรือ r ครับแสดงว่าในข้อที่สามเนี่ยสมมูลกับข้อขอไข่นั่นเองครับถ้าเราตันเนาะก็แค่ทำไปเรื่อยๆครับลองหาดูได้ว่าเราเปลี่ยนเครื่องหมายอะไรได้บ้างแต่ว่าที่ดีนะเราต้องดูก่อนว่า choice เรามีอะไรครับเราพยายามเปลี่ยนไปให้เหมือนกับ choice ที่สุดเนาะมันก็จะทำให้ได้เร็วยิ่งขึ้นครับแต่ไม่ใช่ว่าทำครั้งเดียวแล้วมันไม่เจอเนี่ยแสดงว่าทำไม่ได้เลยนะครับเราลองเปลี่ยนวิธีเนาะเราเปลี่ยนถ้าแล้วเป็นหรือเราเปลี่ยนและเป็นหรือลองดึงนิเสธเงี้ยทำได้หมดเลยครับ เดี๋ยวเราไปลองดูอีกข้อกันโอ้ข้อนี้ก็ค่อนข้างที่น่าสนใจครับข้อนี้เนี่ยมันให้มาเป็นถ้าแล้วหมดเลยครับแต่ใน choice เนี่ยไม่มีถ้าแล้วเลยนะครับมีหรือกับและอย่างเดียวเพราะฉะนั้นถ้าเราเจอถ้าแล้วเนี่ยสูตรที่เราใช้ประจำที่สุดก็คืออะไรครับหน้าถ้าแล้วหลังจะได้สมมูลกับ not หน้าหรือหลังครับคิดอะไรไม่ออกเนี่ยเปลี่ยนถ้าแล้วไปก่อนเลยครับ P ถ้าแล้วก็จะกลายเป็น not P หรือข้างหลังเป็นเหมือนเดิมไปก่อนครับข้างในก็เปลี่ยนด้วยได้เนาะ Q ถ้าแล้ว P ก็จะเปลี่ยนได้เป็น not Q หรือ P ครับเราทำอะไรได้อีกครับเราสังเกตไหมว่าตอนนี้ not มันอยู่หน้าวงเล็บใช่ไหมลองกระจายเข้าไปดูครับ not not Q ก็จะกลายเป็น Q ตัวเดียว หรือกลายเป็นและครับ not P เราจะได้หน้าตาประมาณนี้ ซึ่งสังเกตดีๆครับว่าตอนนี้ตัวหน้าเราเหมือนกับโจทย์ choice ที่เขามีแล้วครับ not P หรือใช่ไหมครับ Q และ not P แต่ในกอไก่เรามี not P และ Q ครับ สิ่งที่เรามีคือ Q และ not P ว่ามันสลับที่กันนิดเดียวเนาะจำได้ไหมว่ามันมีสมบัติการสลับที่กันอยู่นะครับ ถ้าเป็นเครื่องหมายและนะ P และ Q เนี่ยจะสมมูลกับ Q และ P ครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เราก็ทำได้เช่นเดียวกันเนาะ ถ้ามันเชื่อมด้วยเครื่องหมายและเนี่ยเราสลับที่กันได้เลยครับ มันมีสมบัติการสลับที่กันอยู่ เราก็จะได้ตรงกันแล้วกับข้อกอไก่ not P และ Q ครับ ในข้อที่สี่เนี่ยแสดงว่ามันจะสมมูลกับข้อกอไก่นั่นเองครับ
ก่อนที่เราจะไปกันต่อ ถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์กับน้องๆ อยากให้น้องๆช่วยกันกดไลค์วิดีโอนี้ และกด subscribe ช่อง TUENONG ไว้ด้วยนะครับ YouTube จะได้จัดวิดีโอนี้ให้เพื่อนๆคนอื่นได้เห็นวิดีโอนี้ด้วย
เป็นยังไงบ้างครับกับโจทย์การสมมูลทั้งสี่ข้อ เราก็พยายามเปลี่ยนให้ไปตามจุดสังเกตที่เราหาเจอนะครับ ตอนเราทำเองเนี่ยมันอาจจะยากนิดนึงครับ อาจจะต้องใช้ประสบการณ์นิดนึงครับ เพราะฉะนั้นน้องๆก็ทำโจทย์กันเยอะๆเนาะ โอเค เดี๋ยวพี่มีข้อที่จะฝากให้เราทำนะครับ ถ้าทำได้ก็คอมเมนต์บอกพี่ไว้นิดนึงครับว่า not P ถ้าแล้ววงเล็บกับ Q ถ้าแล้ววงเล็บ R หรือ P เนี่ยสมมูลกับข้อไหนครับกอไก่หรือขอไข่ ถ้าน้องๆคนไหนคิดได้ข้อไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ถ้าเข้าใจคลิปนี้ก็พี่เชื่อว่าเราทำได้แน่นอนเนาะ ถ้าน้องๆมีเนื้อหาไหนที่อยากได้เพิ่มเติมหรือว่าคอมเมนต์ให้พี่ปรับปรุงตรงไหนของคลิปนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ไว้ได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงสั้นๆเนาะในเรื่องของการสมมูลมีสูตรเยอะเลย ก็อย่าลืมไปทำกันเยอะๆนะครับ ลองท่องกันให้ได้ ทำเยอะๆเนี่ยเราก็จะจำสูตรได้ไปเองครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมเข้าไปดูเนื้อหาอื่นๆเพิ่มเติมในช่องหรือทางเว็บไซต์ TUENONG ได้เลยนะครับ มีเนื้อหาดีๆรอน้องๆอยู่มากมายเลย